สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้ว วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเอ่อหนึ่งเงินทุนที่จะออกไปซื้อ สอง กับระยะทาง หรือเกี่ยวกับจากเราที่ซื้ออยู่ข้างนอกแล้วไปซื้ออยู่ภายในบ้านแล้ว ถ้าเราอยากได้เพิ่ม เราต้องออกไปหาในเอ่อเปลี่ยนโซนไปเรื่อยๆเนี่ยนั่นก็คือเรื่องที่สอง เรามาเริ่มกันเรื่องแรกนะเรื่องเงินทุน ถ้าเราไม่มีทุนจริงๆนะครับ อย่างน้อยๆก็มีสักห้าร้อยก็พอ พอที่จะซื้อตามในหมู่บ้านเสียก่อน เมื่อเราซื้อในหมู่บ้านเสร็จเราก็เก็บ ค่อยๆซื้อ พอถึงเงินห้าร้อยเราหมดปั๊บเราก็เอาของที่เราซื้อมาไปขาย ไปขายเพื่อที่จะได้เงินนะครับ ซื้อห้าร้อยกำไรมันอาจจะได้สัก สองสามร้อย หรือถ้าเราได้ ได้ของเก่าที่มีมูลค่าหน่อยกำไรก็จะเยอะหน่อยกำไรอาจจะถึงนะครับกำไรอาจจะเป็นพันก็ได้ เมื่อเราได้กำไรมาแล้วเราก็เอาไปต่อยอดจากที่แต่ก่อนเรามีห้าร้อยสมมุติเราไปขายได้กำไร หนึ่งพัน ก็คือขายได้ หนึ่งพันห้าร้อย กำไร หนึ่งพัน เราก็จะมีเงินทุนเพิ่มขึ้นจากห้าร้อยก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เมื่อมี หนึ่งพันห้าร้อย เสร็จเราก็เอาเงินไปซื้ออของเก่าเหมือนเดิมอาจจะซื้อในหมู่บ้านหรือในหมู่บ้านที่ใกล้เคียงที่ไม่ไกลกันมากนักห่างกันไม่กี่กิโล สองสาม กิโลอะไรประมาณนี้พอเราซื้อเสร็จปั๊บเมื่อเงิน หนึ่งพันห้าร้อย เราหมดเราก็เก็บของที่เราซื้อมาแยกเป็นประเภทประเภทไว้แล้วก็เอาไปขายสมมุติขายได้ สามพัน เราก็จะมีเงินทุนเพิ่มอีกจากแต่ก่อนมี หนึ่งพันห้าร้อย เงินทุนเราก็เพิ่มมาเป็น สามพัน อะไรประมาณนี้นะครับนี่คือการบริหารหรือการเริ่มต้นจากจุดเล็กๆนะครับคือค่อยๆขยับขึ้นไปเรื่อยๆครั้งแรกมันเงินทุนมันอาจจะน้อยหน่อยแต่เมื่อเราซื้อมาเราก็ต้องขายไปซื้อมาขายไปนะครับเพื่อที่จะให้มีเงินทุนหมุนเพื่อที่จะได้มีกำไรขยับอัปเดตหรืออัปเกรดนะครับให้มีทุนมากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็จะมีประมาณนี้สำหรับเรื่องเงินทุนนะครับต่อไปเรื่องอ่าเมื่อกี้พูดเรื่องอะไรนะเรื่องที่สอง อ่า เรื่องออกไปซื้อนะ <coughs> ตาม นอกบ้านหรือหมู่บ้านอื่นๆ สมมุติว่าตอนนี้เรารับซื้อเพียงในหมู่บ้านของเรา เมื่อเรามีเงินทุนเสร็จแล้ว เงิน เอ่อ เงินทุนของเรานะครับ เงินทุนของเรามีเพิ่มมากขึ้นแล้ว เราก็ค่อยๆขยับออกไปหาซื้อ ในหมู่บ้านอื่นๆ เพราะว่า สินค้าของเก่า ถ้าเรารับซื้อเฉพาะจุดในหมู่บ้านของเรา มันก็หมดไปเรื่อยๆ กว่า คนในหมู่บ้านเขาจะเก็บสะสมได้ ก็ต้องใช้เวลา นะครับ ก็ต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้น เราจะมารอเอาแต่ในจุดเดียวมันไม่ได้ สมมุติเดือนนี้เราไปเก็บเอาหมดแล้วในหมู่บ้านของเราเนี่ย พอเดือนต่อไป คนในหมู่บ้านเขาก็ต้องเก็บสะสม เพื่อที่จะให้ได้ของมากขึ้น เพื่อที่จะเอามาขายให้เรา นะครับ <coughs> ในระหว่างที่เขาเก็บสะสม เราไปหาซื้อมันไม่ได้ เพราะเดือนที่แล้วเราซื้อหมดแล้ว เดือนนี้ในหมู่บ้านของเรามันยังไม่มี เพราะเขากำลังเก็บ เพราะฉะนั้นเราต้องออกไปหาสินค้า ตามนอกบ้าน อาจจะไปบ้านอื่นๆในละแวกใกล้เคียงเสียก่อน ถ้าหากเริ่มต้นนะครับ ถ้าหากเริ่มต้นก็ไปในละแวกที่ใกล้เคียงเสียก่อน เพื่อที่ จะให้ได้สินค้า มา แล้วก็เอาไปขายเพื่อที่จะ มีเงินทุนเพิ่มขึ้นกว่าเดิม เราอย่าลืมนะครับว่า นับตั้งแต่เรา เริ่มก้าวออกจากบ้านเราไปหาซื้อตามบ้านอื่นๆ มันจะมีในเรื่องของการเพิ่มต้นทุน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าน้ำมัน นะครับ ถ้าหากใครยังไม่มีรถยนต์ ก็อาจจะ ใช้รถพ่วงข้าง มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างออกไป ไปเก็บได้สักรถสองรถ หรือเต็มรถก็กลับมาแล้วไปใหม่ เต็มรถกลับมาไปใหม่ในละแวกใกล้เคียง นะ ถ้าหากใครมีรถยนต์ก็จะดีหน่อย ก็จะสามารถไปได้ไกลหน่อย แต่ไปได้ไกลนั้นก็ไม่ได้หมายความว่า เราจะได้ของตลอด พึงให้นึกถึงเสมอว่าในขณะที่เรา ออกไปไกลเท่าไหร่ เงินทุนของเราก็จะสูงขึ้นเท่านั้น นะครับ การซื้อของเก่าก็จะเป็นการเสี่ยงดวง วันนี้เราอาจจะไม่ได้ เราไปวันนี้ทั้งวันเลยเราอาจจะไม่ได้ วันต่อไป มันต้องมีสักวันนะครับที่เราได้ เหมือนกับการเสี่ยงดวงนะ เพราะเราไม่รู้ว่าเราออกไปใหม่ๆคนผู้คนลูกค้ายังยังไม่รู้จักเรา เขาก็อาจจะยังไม่ขายของให้เรานะครับ ถ้าหากเราออกไปบ่อยๆแล้วลูกค้า คุ้นเคยคุ้นชินกับเราแล้ว เขารู้จักเราแล้ว เขาก็ <coughs> จะเก็บไว้ขายให้เรา หรือเขาอาจจะโทรตามเราให้ไปซื้อเลยก็ได้ นะครับ ถ้าหากใครมีฐานลูกค้าเก่าๆแล้วก็จะถือว่าโชคดีนะสำหรับคนที่เริ่มใหม่ๆ ฐานลูกค้าเก่า ฐานลูกค้าอาจจะยังไม่มี เพราะฉะนั้น เราต้องออกไปเสี่ยงดวงดูตามหมู่บ้านอื่นๆ ตามที่ความสามารถเรามี หรือตามที่ทุนเรามีนะครับ ไม่ใช่ว่ามีทุน สามพัน จะไปซื้อ จะไปหาซื้อเป็นร้อยกิโล สองร้อยกิโล อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ ก่อนอื่นต้องไปในละแวกที่ใกล้เคียงเสียก่อน เริ่มเริ่มค่อยๆ เริ่มเริ่มขยับออกไปเรื่อยๆ จากวันนี้เราไปอาจจะไปที่ ประมาณ สิบยี่สิบ กิโล วันนี้อาจจะยังไม่ได้ของ วันต่อไปเราก็ไปหาใหม่ เราผัดไปเรื่อยๆ ผัดโซนไป เวลาไปหาซื้อนะครับ เราอย่าไปเฉพาะจุดเดียว เราต้องเปลี่ยนโซนไปเรื่อยๆ สมมุติอาทิตย์นี้ เราไปโซนนี้ อาทิตย์ต่อไปเราก็ไปอีกโซนหนึ่งนะครับ เพื่อมันจะเป็นการหมุนเวียนประมาณนี้นะครับ เป็นการหมุนเวียนประมาณนี้ ในส่วนของการออกไปซื้อ อ อยู่ต่างถิ่น นะครับ เราต้องคิดคำนวณราคาที่เราจะซื้อให้ดีนะ เพราะว่าอย่าไป ซื้อสูงเกินเหตุ เพราะอยากได้สินค้า เพราะเราอยากได้ของเราไปซื้อ ในราคาสูง อันนี้ไม่ได้นะครับ มีโอกาสขาดทุนสูงมาก เพราะว่าการรับซื้อของเก่า นะ การรับซื้อของเก่า เราต้อง พึงเสมอ เวลาเราออกไป เรามีต้นทุน มีค่าน้ำมัน มีค่าแรงนะครับ หักค่าแรงของคนที่ไปกับเราด้วย นะ ถ้าหากไปซื้อซื้อ ซื้อในราคาที่สูงเกิน กำไรมันอาจจะ กำไรมันอาจจะเหลือไม่มากนะครับ หรืออาจจะไม่เหลือกำไรเลย <coughs> การออกไปซื้อต่างถิ่น ไปช่วงแรกๆเนี่ย เราเราได้อะไรเราก็ให้รีบเอาเลยนะครับ เขาเอาอะไรมาขายให้เราก็รับหมดเลย นะ เพื่อเป็นการ ยังไงล่ะ คล้ายๆแบบว่า ยังไงก็ต้องเอาของไว้เสียก่อนนะครับ เพราะฐานลูกค้าเรายังไม่มี มีอะไร เราต้อง เก็บ เอาให้หมดก่อนนะ ในส่วนของ เอ่อ สินค้าหรือของเก่า ที่มัน พวกที่มีราคาราคาหน่อย อันนั้นอย่าเพิ่งไปสน อย่าเพิ่งไปสนใจมากเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่า สมมติ บางครั้งบางทีนะ ลูกค้าเก่า เพราะว่าเราไม่ได้ทำอยู่คนเดียวนะครับ เขาก็จะมีฐานพ่อค้าเก่าของเขาอยู่ บางทีเราออกไป รับซื้อ บางทีเราออกไปรับซื้อ เขาก็จะเก็บของไว้ให้กับ พ่อค้าเก่าของเขา เพราะฉะนั้นถ้าหากเราไปซื้อกับเขา เขาเอาเอาเอาอะไรมาขายให้เราก็ต้องรีบเอาเสียก่อนนะสำหรับไปใหม่ๆ พอลูกค้าเขาเริ่มรู้จักเราแล้ว ลูกค้าเขาเริ่มรู้จักเราครั้งต่อไปเดี๋ยวเขาก็จะขายให้เราเองนะ บางที ลูกค้าเก่านะครับเขารอ รอคนอื่นหรือรอเจ้าเก่าที่เขาเคยขายให้ บางทีเขาติดต่อกันนานแล้วแต่เขายังไม่ยังไม่ไปซื้อเขาก็ไม่ได้สนใจแล้วนะครับ เพราะว่าเขาก็รู้จักเราแล้วพอเราไปขายให้ เขาก็จะขายให้เราเลย นะอะไรประมาณนี้ นี่ก็คืออาชีพนะครับรับซื้อของเก่า นะเดี๋ยวคลิปต่อไป จะมาให้ความรู้ในส่วนของ อาสินค้าประเภทต่างๆนะว่าจะขาย ว่าจะแยกขายยังไงหรืออะไรที่สามารถขายได้บ้าง นะครับอะไรที่เป็นราคาบ้างก็จะเอามาแนะนำกันเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ